ตาข้างนึงอะค่ะ มันไม่เท่ากันมันตกลงมาเยอะ เป็นเหมือนชั้นตาหลบในแต่งหน้ายากตาไม่ค่อยเท่ากัน ถ่ายรูปก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเห็นไหมคะว่าตาข้างซ้ายของเราลืมได้น้อยกว่าตาขวา แล้วเดี๋ยวเราดูคิ้วข้างนี้ตอนเราลืมตานะ เห็นไหมว่ามันขยับขึ้น เราเห็นไหมจริงๆข้างนี้มันมีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง กล้ามเนื้อตาที่หมอหมายถึงกล้ามเนื้อที่ช่วยเปิดเปลือกตา ซึ่งถ้าหากสมมุติว่าหมอตรวจไม่ละเอียดหมอตรวจไม่เจอเนี่ย หลังจากที่เราทำผ่าตัดตาสองชั้นไปแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีปัญหาตามมาได้ คือชั้นตาเนี่ยมันอาจจะดูไม่เท่ากันในภายหลังได้ประมาณนี้ค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ ที่ได้มาก็คือเกินคาดมากค่ะ ดูแบบเหมือนตากว้างขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะฝากถึงคนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำตาดีไหมคิดว่าตัวเองอะตาแบบไม่เท่ากันเหมือนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มาทำลองดูแล้วจะแบบประทับใจมาก
Dr. Vii Clinic.